กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เคารพรัก วันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับ อำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่า เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการดูรูปหล่อของหลวงพ่อผาง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสม รูปหล่อหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น รูปหล่อรุ่นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2519 ที่ระลึกในงานผูกผ้าพัทธสีมาที่วัดแก้วจังหวัดราชบุรี นอกจากรูปหล่อแล้วก็ยังมีเหรียญ แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือรูปหล่อ เพราะรูปหล่อเนี่ย มีทั้งของเสริมแล้วก็ของเก๊ ปะปนนะครับอยู่ในสนามพระทั่วไป ทีนี้น่าจะมาบอกวิธีการดูเบื้องต้นให้พี่น้องได้รับฟัง รูปหล่อรุ่นนี้นะครับจะมี3ปัจจัยหลักๆเลยในการสังเกตดู อย่างแรกคือเนื้อโลหะ เท่าที่มีบันทึกในหนังสือแล้วก็ทำเนียบพระเนี่ย ของหลวงพ่อผาง รูปหล่อรุ่นนี้จะมีเนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อเงิน เนื้อเงินเนี่ยจะไม่มีฝากิ่งนะครับเท่าที่เห็น ส่วนนวะโลหะเนี่ยจะมีฝากิ่ง สังเกตง่ายๆ2เนื้อนี้เท่านั้นนะครับหากพี่น้องไปเจอเนื้ออื่นนอกเหนือจากนี้ ถ้าไม่มีในสารบบเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อน นะครับ2คือรูปทรง องค์พระนะครับ รูปทรงองค์พระเนี่ยจุดแรกที่เราต้องสังเกตเลยก็คือ1รูปทรงองค์พระของรุ่นนี้จะแกะพิมพ์คมมาก สังเกตดู รูปทรงเนี่ยจะมีความคมนะครับไม่ว่าจะเป็นหูตา จมูก รวมไปถึงความ สมบูรณ์ขององค์พระไม่ผอมไม่รีบจนเกินไป นะครับ ส่วนเนื้ออย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นนวโลหะที่ผมถืออยู่นี้ สีผิวบางองค์จะออกสีเขียวปนแดงนะครับบางองค์จะออกสีเขียวเข้ม บางองค์จะออกสีแดงนะครับ เข้มๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อนวโลหะ นะครับส่วนรูปทรงนะครับต่อจากขั้นตอนที่2ก็คือให้พี่น้องสังเกตจุดแรกเลยก็คือ ตรงคำว่าวัดแก้ว ต้องเป็นชื่อคำว่าวัดแก้วเท่านั้น หากเป็นชื่อวัดอื่นเมื่อไหร่นะครับพี่น้องวางทันทีเลย นะครับเพราะว่าไม่มีในสารบบเพราะฉะนั้นสังเกตก่อนเลยว่า ตรงนี้เขียนว่าวัดแก้วหรือเปล่าหรือเขียนว่าวัดอื่นถ้าวัดอื่นวางแต่ถ้าเขียนว่าวัดแก้วโอเค และเนื้อต้องมี2เนื้อเท่านั้นก็คือเนื้อเงินกับนวโลหะที่ผมถืออยู่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อนวโลหะ จุดที่3สำคัญมากนะครับผมพูดไปถึง2จุดแล้วนะ จุดที่3ให้พี่น้องพลิกดูก้นองค์พระ และสังเกตที่ฝากิ่ง นะครับฝากิ่งจะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นยันตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าฝากิ่งเป็นยันตัวอื่นพี่น้องวางได้เลยนะครับ พี่น้องดูนะฝากิ่งจะเป็นยันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นนวโลหะจะมีฝากิ่งเป็นแบบนี้เท่านั้น นะครับ สังเกตดูฝากิ่งดีๆอันนี้สำคัญนะครับ จำไม่ง่าย3จุดหลักๆจุดแรกคือเนื้อนะครับเนื้อจะมีนวโลหะอุดกิ่งแล้วก็เนื้อเงินไม่มีฝากิ่งไม่มีอุดกิ่งนะเท่าที่ผม พบเจอมานะครับจำไม่ง่ายเลยคือนวโลหะถ้าเป็นทองแดงเมื่อไหร่วางเมื่อนั้นนะครับถ้าเนื้ออื่นไม่มีในสารบบพี่น้องก็วางได้เลย2พิมพ์พระนะครับ การแกะพิมพ์พระจะมีความคมนะแล้วก็สมบูรณ์ นะครับและอย่าลืมสังเกตนะตรงคำว่าวัดแก้วต้องเป็นคำว่าวัดแก้วเท่านั้นนะครับ3นะครับคือฝากิ่งถ้าเป็นนวโลหะจะเป็นฝากิ่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ สามปัจจัยหลักๆในการสังเกตรูปหล่อของหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปี19ที่ระลึกผูกผ้าพัทธสีมานะที่วัดแก้วจังหวัดราชบุรีมีแค่นี้นะครับพี่น้องสังเกตดู นะครับง่ายนิดเดียวง่ายไหมพี่น้องครับนะ ทีนี้น่าต้องบอกไว้เลยว่ารูปหล่อรุ่นนี้ปัจจุบันหาชมยากแล้วและอีกอย่างหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อผางเนี่ยมีประสบการณ์แทบทุกรุ่นนะครับเก็บสะสมได้ราคาก็ไม่แพงมากนัก นะครับอำนาจขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube อำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่าด้วยนะจ๊ะ วันนี้อำนาจ ต้องขอกราบลาก่อนแล้วกัน นะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพูดอีกทีแล้วกัน <laughs> โอเคไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม